โลกเรามันมีคนเยอะเกินไปมากไปก็เลยเรื่องแยะตามกันใกล้เธอก็มีแต่เรื่องวันๆใกล้กันก็ทำให้ฉันวุ่นวายทำแววตายิ่ง love at first sight ทำไปทำไมมองไปก็ no no ทนไม่ได้เธอจะมาบอกอะไรบอกให้ไว้เดี๋ยวจะให้อย่ามาทำให้สงสัย เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสกให้ละ everything you say ถ้าเสกให้เธอเธอต้องเลิกเกเรเผยใจ inside พูดมาเดี๋ยวเสกให้ละปาดาดาปาปาเดี๋ยวเสกให้ละไม่เคยมีปัญหา บอกกับฉันเถอะนะ บอกมาว่ารักก็พอ โอมตะลุกตุกตุกเสกมนตุกตุกยุบหนอพองหนอเสกคนที่ทำหน้าทุกลุกมาสนุกโยกหนอเต้นหนอโอมตะลุกตุกตุกเสกมนตุกตุกยุบหนอพองหนอเสกคนที่มีรักขุดอย่าท้ออย่าหยุดในรักก็พอ
แม่แม่แม่เดี๋ยวก่อนแม่เปิดประตูบ้านไว้ทำไมเนี่ยครับฮะ
อ้าวป้าชี ป้าชีเอาเสื้อคุณแม่มาทำไมอะคะอ๋อป้าชีจะซักผ้าให้แม่เหรอคะ
แล้วมาซักอะไรกันต่อนี้กลางวันแดดดีๆแต่มันถึงไม่ซักเดี๋ยวก็เหม็นอาบกันพอดีอ่ะ
เออ
ก็กลางวันฉันไม่ว่างไง ไม่ใช่คือว่าพาราตีหายไป
ฮะนาตีหายไปไหนหายไปตอนไหนแล้วมันจะกลับเมื่อไหร่แล้วจะไปอยู่ตรงไหนล่ะครับ แล้วไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันจะเอาไป
แม่มดพารตีอยู่ที่โลกเวทมนต์ เราได้จับกุมตัวเธอไว้ที่กระทรวงเวทมนต์แล้วและพวกคุณทุกคนก็ต้องกลับด้วยเหมือนกัน
เย้ เย้เย้ ก็ดีใจอ่ะ
ป้าป๋า ป้าป๋าคะป้าป๋าไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยววิงก็ไปไปมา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 ไปไปแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับมาหาป้าป๋าแล้วนะไม่ไปไหนหรอกนะเนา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 ะ
ไม่ได้ เพราะพวกคุณต้องกลับไปรับทันบน คุณจะไม่สามารถกลับมาจนกว่าสภาแม่มดจะอนุญาต
เดี๋ยวมันแปลว่า ลูกเมียผมเนี่ยจะได้เจอกันเมื่อไหร่ไม่รู้อย่างนั้นใช่ไหม
แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่หมด ยังมีคนที่รู้ความลับเรื่องพ่อมดแม่มดของพวกคุณ พวกคุณต้องหาทางลบความทรงจำของเขาไม่งั้นเราจะไม่รับรองความปลอดภัยของแม่มดภารตี
แต่ผมแต่งงานกับแม่มดเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะก็เท่ากับว่า ผมเป็นคนในครอบครัวของโลกเวทมนต์ไปแล้วเนี่ยจะมาลบความทรงจำผมไม่ได้นะ
ไม่ใช่คุณ
เฮ้ยแล้วใครอีกล่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ย ตาจ๊อบ ผมซื้อชุกลิ้นมาฝากครับ
ลูกชิ้น
กินกันครับเร็วเร็วนั่งกินกันครับพี่ไต เป็นไรครับเครียดเลย พี่ไต น้องชิ้นนี่
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง